เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Altis นะครับ Toyota Corolla Altis ปี 2010 ครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวยๆครับ สีสวยงามมากครับ รถปี 2010 นะครับ ขายถูกๆเพียง 55,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นเล่มมีนะครับ เล่มมีภาษี 68 นู่นเลย ยาวๆกันปีหน้าครับ ไปขับใช้งานครับเที่ยวขับเดินทางไกลได้สบาย 55,000 บาทเท่านั้นเอง เนี่ยถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เนี่ย เจ้าของเช็คอินไว้ที่สุรินทร์นะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ